วิภาวีสีทอง ปิดตำนานสาวหิ้วกระติกแจ้งเกิดเต็มตัววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันนี้คมชัดลึกของเราครับพาไปรู้จักวิภาวีสีทองหรือว่ามดไพ่ลับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังระเบิดฟอร์มทำแต้มสูง พาสาวไทยประเดิมชัยชนะแรก ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2023 ที่ประเทศตุรกี มดวิภาวีถือว่าออร่าพุ่งครับทำคะแนนสูงสุดในนัดที่ 2 พาทีมตบสาวไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต ซึ่งมดนั้นรับตำแหน่งตัวตบหัวเสาหรือว่า outside hitter นั่นเองครับ ซึ่งเธอนั้นเป็นนักวอลเลย์บอลหญิง 1 ใน 14 ผู้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถทำคะแนนได้ โดยมดนั้นเธอสูง 174 เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 66 กิโลกรัม อายุเพียง 24 ปี เป็นคนจังหวัดเชียงรายครับ จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหาเสนี กรุงเทพมหานคร และจบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต มดเริ่มเป็นที่รู้จักในปี 2016 จากที่เธอนั้นได้รับรางวัลแชมป์ไทยแลนด์ลีกกับสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค และก็ได้โอกาสติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อปี 2017 ซึ่งเธอนั้นสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งหัวเสาและก็บีหลัง ก่อนที่ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกที่ประเทศตุรกีจะถูกเรียกเป็น 1 ใน 14 ผู้เล่น ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ได้เข้ามาเสริมเกมรุกให้กับทีมลูกยางสาวไทย